สิบ วิ่งครบรอบเนี่ย ออก ออกวิ่ง สามทุ่มสี่นาที มาถึงเท่าไหร่วะใช้เวลาแปดนาที สามทุ่ม สิบสิบสอง โอ้ย สามทุ่มยี่สิบ วิ่งครบหนึ่งแล้ว แล้วก็ จับไม่ได้เลย สามทุ่ม ยี่สิบสอง ถ้าเรียกคนนี้ก็รอบครึ่ง แต่ก็จะวิ่งย้อนกลับนะ เอ๊ะวิ่งไป เพิ่มอีก แล้วก็ไปถึงย้อนไปการสะพาน แล้วก็ย้อนกลับ มันเป็นสอง นับ เป็นสองรอบ นักกำลังทำไมมัน ก็ไม่แปลกนะเพราะว่าวิ่งมาแต่วันจันทร์ จันทร์ถึงศุกร์